น้องน้ำขิงอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ อดีตดาราเด็กเฉลยความจริง หลังมีภาพคล้ายว่าเป็นแม่คน ต้องบอกว่าหลายคนติดตามค่ะสำหรับสาวคนนี้ โด่งดังมาจากปัญญาเรณูภาพยนตร์แนวน่ารัก ที่ได้นักแสดงมากความสามารถอย่างน้องน้ำขิงสุธิดา เป็นสีสันในหนึ่งตัวแสดงค่ะ เจ้าตัวหลังจากที่หายจากวงการไปก็คือไปเรียนหนังสือนั่นเองนะคะ แอบกระซิบเลยค่ะว่าสวยขึ้นจนจำแทบไม่ได้กันเลยทีเดียว กับล่าสุดนี้ค่ะหลายคนเองก็บอกว่าเอเหมือนจะเห็นเธอมีการโพสต์ภาพกับเด็กๆนั่นคือลูกของเธอหรือไม่ได้รับคำตอบแล้วแหละค่ะว่าแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่หลานเท่านั้นเองแหละค่ะและปัจจุบันนี้ชีวิตเจ้าตัวดูสวยขึ้นเป็นกองจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ